ขอโอกาสพระอาจารย์ครับ อริยบุคคลขั้นต้นคือโสดาบัน
อ่า
ละสังโยชน์ได้3ข้อแรก
ใช่
นะครับแต่โสดาบันแบ่งเป็นโสดาบันขั้นต้นกับขั้นปลายอย่างละ5 ข้อ
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับตรงนี้ไม่ทราบว่ามีแง่มุม อะไรไหมครับว่า ทำไมท่านไม่แบ่งเป็น เหมือนขั้น ของการ เป็นอริยบุคคล4จำพวกครับ ขอพระอาจารย์ได้โปรดอธิบายครับ
เดี๋ยวยังไม่เข้าใจว่าคำถามของโยมคือ
แง่มุมของการแบ่งโสดาบัน
อ่าฮะสามพวก
แบ่งสังโยชน์10ออกเป็นสองขั้นนะครับคือขั้นต้นกับขั้นปลายนะครับ
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่
อ๋อ
อริยบุคคลขั้นต้นคือพระโสดาบันเนี่ยก็ละสักยทิฏฐิศีล
อืม
วิจิกิจฉาและศีลปรามาส
อ่าฮะ
ก็เป็นโสดาบันแล้วใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
แต่ มันยังมีอีก2ข้อกับ2ข้อกับข้อที่6ที่7เนี่ย
ที่สี่ที่ห้า6 7 8 9 10
ครับ ในนัยยะของการแบ่งเป็นสองชั้นเนี่ยมีนัยยะอะไรไหมครับเพราะ พระพุทธองค์ไม่ได้แบ่งเป็น3เป็น5เป็น7เป็น10 ตามประเภทของอริยบุคคลครับ
อืม เป็นอย่างนี้นะสังโยชน์เนี่ยมี10นะถ้าละได้10เนี่ยคืออรหันต์ นะ สังโยชน์10เนี่ย จะแบ่ง2กลุ่มคือ ก้อน5เบื้องต่ำ กับก้อน5เบื้องสูง นะ ในก้อน5เบื้องต่ำเนี่ย นะ ถ้าละ1ข้อได้เนี่ย นี่เริ่มแตะโสดาบันละ อันนี้ก็คือจะพวกสัทธานุสาลีธรรมานุสาลี พวกนี้จะเที่ยงแท้ต่อการที่จะละได้3ข้อ ก่อนสิ้นชีวิต ก่อนทำกาละ ดังนั้น พอละได้3ข้อเนี่ยคือโสตาปัตติผล ดังนั้นคนที่ละได้ข้อเดียวเนี่ยก็คือผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสตาปัตติผล ซึ่งจะละได้3ก่อนตาย พอได้โสตาปัตติผลปุ๊บก็คือ3สังโยชน์สิ้นเรียกว่าตินนางสัญโยชนานังปริคยา ส่วนสกทาคามีนั้นก็คือ3เกลี้ยงเท่ากันกับโสดาบัน แต่ราคะโทสะโมหะเบาบางลง ราคะโทสะโมหะเบาบางเนี่ย คือตรงไหน คือการที่สกทาคามีนั้น กำลังทำลายสังโยชน์ข้อที่4แต่4จะยังไม่เกลี้ยง เพราะถ้า4เกลี้ยงจะเป็นอนาคามีทันที ดังนั้นสกทาคามีจะอยู่แค่การทำลายก้อน4นะ การทำลายก้อน4อันนี้เราจะจัดอยู่ในผังของสกทาคามีนะ ซึ่งจะแจกในวันกฐินปีนี้นะ สกทาคามีเป็นผู้ที่ทำลายก้อนสี่เท่านั้นถ้าสี่เกลี้ยงปุ๊บจะเป็นอนาคามี อนาคามีจะมีสองกลุ่มคือ สี่เกลี้ยงกับห้าเกลี้ยง สี่เกลี้ยงจะอยู่ในอวิหาอัตปาสุทสาสุทสี ถ้าห้าเกลี้ยงจะอยู่ในชั้นอกนิฏฐา นะ ห้าเกลี้ยงจะใช้คำว่าปัญจันนังโอรัมภาคียานังสัญโยชนานังปริคยา ห้าเบื้องต่ำสังโยชน์สิ้น ถ้าสี่เกลี้ยงจะใช้คำว่ากามโยคะวิสังยุตโต กามโยคะกาม โยคะแปลว่าเครื่องผูกวิสังยุตโตแปลว่าพรากแล้วพรากแล้วจากเครื่องผูกในกาม นะ อันนี้เป็นอนาคามีขั้นต้น นั้นอนาคามีเป็นอริยบุคคลขั้นที่สาม โสดาบัน สามสังโยชน์ สกทาคามีทำลายก้อนสี่ อนาคามีสี่เกลี้ยงหรือห้าเกลี้ยง อรหันต์จัดการห้าข้อสุดท้าย นะ ห้าข้อสุดท้ายคือรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชา สามารถยุบได้เหลือสอง คือสังโยชน์ที่สร้างการเกิดกับที่สร้างภพ สังโยชน์ที่สร้างการเกิดเรียกว่าอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ สังโยชน์ที่สร้างภพเรียกว่าภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ หมายถึงการที่เราได้อารมณ์นั่นเองการที่เราเนี่ยหลุดไปคิด นี่คือการได้ภพ และเรากำลังคิดต่อเนี่ยเรียกว่าได้ชาติ นะ ถ้าเราละสองตัวนี้ ได้อรหันต์เลย ถ้าสามารถละได้เร็วดุจกระพริบตาพระองค์จะชมว่าเธอมีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ นะ ดังนั้นการละอารมณ์จึงเป็น มรรควิธีหนึ่งที่พระเจ้าเนี่ยทรงสอน และเป็นการเก็บสังโยชน์ทั้ง10ตัวไปพร้อมๆกัน นะ อยู่กับลมหายใจหลุดไปปุ๊บพยายามฝึกทิ้งอารมณ์เรื่อยๆไม่ต้องสนใจเนื้อหาของอารมณ์ว่า รักเกลียดใครรักใครเกลียดใคร นะไม่สนใจ สนใจแค่ว่าจิตรู้อารมณ์ขึ้นมาแล้วเราก็ทิ้งไปเลย สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่าได้กลิ่นสักแต่ว่าลิ้มรส แล้วรู้ลมหายใจ รู้ลมหายใจหรือรู้การทำงานในปัจจุบัน กวาดบ้านรู้ว่ากวาดบ้านล้างจานรู้ว่าล้างจาน เดินรู้ว่าเดินยืนรู้ว่ายืนนั่งรู้ว่านั่งนอนรู้ว่านอนขับรถรู้ว่าขับรถแค่นี้ ทำกิจการงานในปัจจุบันให้ดีมีใจตั้งอยู่ตรงนี้พอแล้ว นะเนี่ย
สาธุ
เชิญตรงกลางนะ
ครับกราบเรียนพระคุณเจ้าครับจะขอสอบถามเรื่องอิทธิบาทสี่ครับอิทธิบาทสี่นี่คืออะไรแล้วก็
อ่าฮะ
ที่เคยได้ฟังมาว่าผู้ที่เจริญอิทธิบาทสี่อยู่เป็นนิจเนี่ยจะทำให้อายุยืนยาวอันนี้จริงเท็จประการใดในพุทธวจนะมีกล่าวไว้หรือไม่ครับ
อ๋อมีนะ พระผู้มีพระภาคทรงได้ตรัสไว้อยู่ว่าผู้ที่เจริญอิทธิบาทสี่มาเป็นอย่างดีเนี่ย สามารถดำรงอายุขัยได้ตลอดหนึ่งกัป นะ และพระองค์ก็บอกตัวพระองค์เนี่ย ก็เป็นผู้ที่เจริญอิทธิบาทสี่มาเป็นอย่างดี นะ อิทธิบาทสี่คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ฉันทะคือความพอใจ วิริยะคือความเพียร จิตตะคือความที่มีใจจดจ่อ คือสมาธินั่นเองวิมังสาก็คือปัญญา การใคร่ครวญ เห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป สี่ข้อนี้เอง นะ เป็นข้อธรรมที่ทำให้เกิดความสำเร็จ ดังนั้นเราจะทำอะไรให้สำเร็จเนี่ยหนึ่งต้องมีความพอใจแล้วเราต้องพอใจที่อยากทำงานนั้น ต้องมีความเพียรมีใจจดจ่อมีปัญญาใคร่ครวญ งานนั้นสำเร็จทุกเรื่อง นี่คืออิทธิบาทสี่นะ แต่พระผู้มีพระภาคก็ ไม่อาจทรงอยู่ได้เพราะว่า พระอานนท์นั้นไม่ได้ทูลขอ นะซึ่งพระองค์เนี่ยแสดงเหตุปัจจัยถึง16ครั้งนะ
ครับแล้วใน พุทธกาลตอนสมัยพุทธองค์เนี่ยมีสาวกองค์ไหน ที่เจริญอิทธิบาทสี่แล้วอายุยืนยาวมากๆนี่มีในพุทธวจนะกล่าวไว้ไหมครับมีตัวอย่างไหมครับ
ไม่มีเลย ไม่มีเลยที่จะยืนยาวถึงตลอดกัปไม่มี
ไม่มีเลยครับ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 ขอบพระคุณครับ
ใช่ อานิสงส์ของการเป็นผู้ซักถามเนี่ยจะเป็นผู้มีผิวพรรณงามนะ ผิวละเอียดสีผิวดุจทองนะ พระเจ้าทรงตรัสไว้ <laughs> อานิสงส์ในการซักถามนะ เผื่อทราบอานิสงส์แล้วอยากจะซักถามบ้าง <laughs> เราได้พระสูตรต่างๆไปแล้วเนี่ยพยายามฟังบ่อยๆการฟังบ่อยๆเนี่ยพระองค์บอกว่าฟังคำตถาคตเนืองๆวิธีในการที่จะเข้าใจคำพระองค์นะฟังบ่อยๆต่อไปจะคล่องปากต่อไปจะขึ้นใจ ต่อไปจะแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ คือเข้าใจ สี่ข้อแค่นี้เอง พระผู้มีพระภาคทรงยืนยันว่า แม้เขาจะมีสติหลงลืมเมื่อกระทำกาละ ก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่ง บทแห่งธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏแก่เธอผู้มีความสุขในภพนั้น สติบังเกิดขึ้นช้าแต่การบรรลุธรรมย่อมบังเกิดขึ้นได้ในเร็วพลัน คนเนี้ยถึงแม้จะขาดสติเวลาตายปกติขาดสติเวลาตายเนี่ยจะไปเกิดในอบาย แต่คนที่มีสุตตะคือฟังคำผู้เจ้าบ่อยๆเนี่ยกลายเป็นจะไปเกิดในเทวดา และบทแห่งธรรมเนี่ยเขาจะไประลึกได้ ถ้าเขาระลึกไม่ได้เนี่ยพระองค์บอกจะได้โอกาสที่สอง เขาจะมีโอกาสไปได้ยินพวกภิกขุที่มีฤทธิ์ขึ้นไปแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัท แล้วจะบรรลุธรรม ถ้าไม่ได้สองโอกาสจะได้โอกาสที่สาม คือจะไปได้ยินพวกเทพบริษัทแสดงธรรมด้วยกันเองแล้วจะบรรลุธรรม ถ้าไม่ได้สามโอกาสจะได้โอกาสที่สี่ คือพวกเทพบริษัทที่เกิดก่อนจะมาเตือนเทพบริษัทผู้เกิดหลัง แล้วจะระลึกถึงบทแห่งธรรมได้แล้วจะบรรลุธรรม ดังนั้นการจะบรรลุธรรมในภพเทวดาได้นั้นที่พระเจ้าทรงรับรองตรงนี้เอาไว้ก็คือ โยมจะต้องคล่องในธรรมของพระศาสดา ตอนสมัยเป็นมนุษย์ นะดังนั้นช่วงนี้เป็นโอกาส ในการที่เราจะ ทำคุณสมบัติตรงนี้ได้แล้ว และข้อธรรมเนี่ยไม่ได้เยอะเลย อย่างในหนึ่งหน้า A4 นี้ ถ้าโยมยังคิดว่าเยอะไปโยมก็เอาแค่4บรรทัดตรงนี้ กฎอิทัปปัจจยตา4บรรทัดนี้ก็พอ อิมัสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปชติ เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปแค่นี้พอละ พระเจ้ามีพระสูตรยืนยันว่าโสดาบันจะพิจารณาใคร่ครวญแค่4บรรทัดนี้ เพราะอะไรมีอะไรจึงมีเพราะอะไรเกิดอะไรจึงเกิดเพราะอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มีเพราะอะไรดับอะไรจึงดับ แค่นี้โยมเอาไปใคร่ครวญในช่วงมรณกาเลสังโยชน์ห้าสิ้น นะ ขอข้อธรรมเดียว พระองค์ตรัสไว้เนี่ยเรารวมไว้ให้ในหนังสือปฐมธรรมเนี่ย พระองค์บอกว่า แม้เขาจะเข้าใจธรรมที่เราแสดงเพียงสักบทเดียว ข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เขาทั้งหลายสิ้นกาลนาน ขอบทเดียว ให้เข้าใจจริงๆหรือโยมเข้าใจคำว่าอนิจจังจริงๆคำเดียว พระองค์ตรัสว่า ถ้าบุคคลใดเนี่ยมีจิตฝังลงไปอย่างติดต่อสม่ำเสมอ ไม่ขาดตกบกพร่องในความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ ผลที่เขาหวังได้คืออรหัตผลในปัจจุบัน นะ คำเดียวก็ยังได้เลย อนิจจัง รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงเกิดแล้วเสื่อมแน่นอน แล้วโยมต้องดูนะลำดับขั้นนะข้อธรรมนี้มันเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมมันอาศัยกันเกิดขึ้น เมื่อมีเสื่อม นะที่สุดก็คือมีดับ ดังนั้นการดับเนี่ยมันต้องมาจากเสื่อม ถ้าไม่เสื่อมจะไม่มีดับ และเสื่อมต้องมาจากเกิดถ้าไม่เกิดจะไม่มีเสื่อมเกิดต้องมาก่อนกระดาษแผ่นนี้ก็ต้องมีก่อนจึงมีกระดาษขาด ถ้ากระดาษไม่ปรากฏ จะไม่มีกระดาษขาดจะเอาอะไรมาขาดจะเอาอะไรมาเสื่อม ดังนั้นสังคตธรรมเกิดต้องปรากฏ เมื่อเกิดปรากฏเสื่อมต้องมา ดังนั้นเกิดแล้วจึงมีเสื่อม ธรรมะที่อาศัยกันอย่างเนี้ย เรียกปฏิจจสมุปปนธรรมปฏิจจะแปลว่าเหตุสมุปปนแปลว่าเกิดธรรมคือธรรมธรรมนี้เกิดจากเหตุ เสื่อมเกิดจากเหตุคือเกิดถ้าไม่มีเกิด จะไม่มีเสื่อม พระองค์จึงเรียกธรรมอันเป็นธรรมที่มาตัวแรกเนี่ยว่าธรรมอันเป็นเหตุ และธรรมตัวที่สองเนี่ยเรียกว่าธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ นะ อันนี้เกิดจากอันนี้หรือ อันนี้เป็นเหตุให้เกิดอันนี้ นะ ธรรมะแบบนี้เรียกปฏิจจสมุปปนธรรม และมันจะไม่หยุดแค่นี้ เมื่ออันนี้เป็นเหตุให้เกิดอันนี้อันนี้จะเป็นให้เกิดเหตุให้เกิดอันนี้ คือเสื่อมจะเป็นเหตุให้เกิดดับ นะดับมีเพราะเสื่อมหรือเสื่อมเป็นเหตุให้มีดับ จากดับจะเป็นอนัตตา พระองค์บอกว่าสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา และอีกพระสูตรหนึ่งจะบอกว่า ถ้ารูปเป็นอัตตาแล้วไซรูปจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธแต่เพราะรูปเป็นอนัตตารูปจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ ดังนั้นสิ่งที่เป็นอนัตตาจะเป็นไปเพื่ออาพาธ สิ่งที่เป็นอนัตตาจึงเกิดมาจากเหตุคืออาพาธ และสิ่งเป็นอนัตตาเกิดมาจากเหตุคือทุกขังแตกสลาย นะ อนัตตาจึงเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือไม่เที่ยงหรือทุกขัง ถ้ารวมแล้วก็คือเกิดเสื่อมดับ อนัตตา ต่อไปคือจะเห็นอะไร พระองค์บอกจะเห็นเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตา จะเห็นว่านั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ดังนั้นการเห็นว่านั่นไม่ใช่ของเราเนี่ยต้องมาจากเห็นอนัตตา เห็นอนัตตาต้องมาจากเห็นทุกขังเห็นทุกขังต้องมาจากเห็นอนิจจังเห็นอนิจจังต้องมาจากเห็นเกิดปรากฏ เกิดเสื่อมดับอนัตตา เนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตา เห็นเนตังมะมะตัวนี้แล้วได้ประโยชน์อะไร ข้อธรรมต่อไปที่เขาจะได้คือนิพพิทา เบื่อหน่าย วิราคะคลายความพอใจโวสักคะปล่อยวาง หลังจากโวสักคะแล้วได้อะไรวิชาวิมุตติปรากฏ นี่ มันเป็นลำดับเป็นเหตุปัจจัยกันมาอย่างนี้ นะ ดังนั้นข้อธรรมทุกอย่างเกิดจากเหตุ และต้องบอกประโยชน์ได้คุณทำตรงนี้จะได้ประโยชน์อะไรทำไปทำไมเห็นไม่เที่ยงเห็นไปทำไม เพื่อให้เข้าใจแตกสลาย เห็นแตกสลายเพื่อให้เข้าใจอะไรเพื่อให้เข้าใจอนัตตา เห็นอนัตตาแล้วได้ประโยชน์อะไร เพื่อให้รู้ว่า สิ่งที่เป็นอนัตตานั้นไม่ใช่ตัวเรา พระองค์ยกตัวอย่างอย่างนี้ว่า เธอเห็นคนลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหม สาวกบอกเห็นเธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหมไม่รู้สึก เป็นเพราะอะไร สาวกก็ตอบง่ายๆก็มันกิ่งไม้มันไม่ใช่เราพระเจ้าบอกถูกต้อง เวลาเราเห็นอะไรเนี่ยตั้งแต่มันมีตัวตนขึ้นมาแล้วตัวตนมันหายไปหมดเนี่ย เป็นกิ่งไม้กิ่งไม้ถูกเผาเหลือขี้เถ้ากิ่งไม้หมดไป ถามว่าเราที่สังเกตเห็นกิ่งไม้หมดไปตายไปตามมันไหม ไม่ จะเกิดการแยกตัวระหว่างผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกต อันเนี้ยพงเรียกว่า ปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ สักกายะหรือสักกายันตะแปลว่าความยึดถือว่าตัวเราของเรา จะหมดเพราะการเห็นอนิจจังเห็นทุกขังหรือเห็นอนัตตา นะ สังโยชน์ข้อที่หนึ่งดับได้ ด้วยเหตุปัจจัยอย่างนี้ นะ ดังนั้นข้อธรรมทุกอย่างต้อง มีประโยชน์และบอกประโยชน์ได้ว่าทำตรงนี้ทำเพื่ออะไรทำไปทำไม นะอย่างนี้